Abdukodir Khusanov ไอ้รถถังแห่งอุซเบย์ ปราการหลังตัวใหม่ของเรือใบสีฟ้า สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องทนวยลูกหนังอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีเรื่องมาพูดคุยกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กันนะครับ เกี่ยวกับนักเตะคนนี้ครับโอ้โหเพิ่งเซ็นสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเลยนะ เขาเป็นกองหลังชาวอุซเบย์ครับ มีชื่อว่า Abdukodir Khusanov นะโอ้โห สุดยอดจริงเพิ่งเปิดตัวไปนะครับ ใส่เบอร์ 45 เขาเนี่ยย้ายมาจากล็องนะด้วยค่าตัว 33.5 ล้านปอนด์นะ ซึ่งเขาก็เลยทำสถิตินะครับ เป็นนักเตะเอเชียที่ค่าตัวแพงเป็นอันดับ 2 นะครับ รองจากคิมมินแจนะฮะ คือคิมมินแจเนี่ยมีค่าตัวที่ ย้ายจากนาโปลีไปบาเยิร์นเนี่ยอยู่ที่ 43 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็คูซานอฟเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะอุซเบย์คนแรกที่ได้เล่นในลีกอังกฤษด้วยนะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีคนที่แบบใกล้เคียงที่จะ เป็นคนเชื้อชาติอุซเบย์ที่มาเล่นในอังกฤษ คุณรู้ไหมว่าใคร เขาคือปีเตอร์โอเดวิงกี้นะ โอเดวิงกี้เนี่ยเกิดที่เมืองหลวงของอุซเบย์ก็คือ กรุงทัชเคนนะครับ แต่เขาเนี่ยท้ายที่สุดก็ เลือกเล่นให้กับทีมชาติไนจีเรียไปนะ ก็เลยไม่ได้เป็น คนเชื้อชาติอุซเบย์ที่เล่นในลีกอังกฤษเป็นคนแรกนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะฮะ ซึ่งคูซานอฟเนี่ยก็เป็นนักเตะ เชื้อชาติที่ 118 นะที่ได้เล่นในลีกอังกฤษ อันนี้ก็เป็นข้อมูลเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะมาดูกันว่าเฮ้ยเขาเนี่ยเป็นใครมาจากไหนก่อนที่จะย้ายมาทีมที่โหสุดยอดแห่งเกาะอังกฤษแห่งยุคเลยนะ อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และด้วยราคา ค่าตัวไม่ธรรมดาเลยนะครับ ใส่เสื้อเบอร์ 45 คูซานอฟเนี่ยก็เกิดที่เมืองทัชเคนนะครับ เมืองเดียวกับโอเดวิงกี้นี่แหละนะ ถือว่าเป็น นักเตะที่ โชว์ฟอร์มดีตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่อายุ 10 ขวบแล้ว คุณพ่อเขาเคยเป็นนักบอลเป็นทีมชาติอุซเบย์เหมือนกันนะคุณพ่อชื่อว่าฮิชมัตอาซินอฟนะเป็นนักเตะทีมชาติอุซเบกิสถานเหมือนกันนะแล้วเคยลงเล่นให้กับบุนยอสกอร์ซึ่งบุนยอสกอร์เนี่ยก็เป็นทีมอันดับหนึ่งของอุซเบย์เลย นะก็เลยลงเล่นช่วงปลายอาชีพก็เลยทำให้คูซานอฟเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปในอะคาเดมี่ ของ บุนยอสกอร์ด้วย แต่ด้วยรูปร่างของเขาสรีระของเขาอะตอนนั้นน่ะคือผอมแล้วก็รูปร่างค่อนข้างเล็ก การที่จะมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟอ่ะมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องยากนะครับทำให้บุนยอสกอร์เห็นว่าเฮ้ยไม่น่าจะดันขึ้นชุดใหญ่ได้ ถ้าเล่นตำแหน่งนี้ไม่น่าจะเหมาะอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยตัวฟรีออกมา แต่กลายเป็นว่าทีมจากเบลารุสครับ อย่างสโมสร เอเนเจติกเนี่ยเซ็นไปร่วมทัพแบบฟรีๆเลยนะ แล้วหลังจากที่เขาเล่นที่เบลารุสจากเอเนเจติกเนี่ยสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็มีโอกาสไปเล่นในฟุตบอล U20 นะครับชิงแชมป์โลกที่ประเทศอาร์เจนตินา แล้วก็ จบด้วยการแพ้ตกรอบต่ออิสราเอลไปในช่วงทดเวลานะครับ2-1ก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะแต่ในความน่าเสียดายนั้นนะกลับเป็นโชคดีของ คูซานอฟเพราะว่าทีมดังอย่างล็องนะครับ จากลีกเอิงฝรั่งเศสเนี่ยได้เห็นแบบ เพชรเม็ดงามเม็ดนี้นะก็เลยไปขอซื้อมานะครับด้วยราคาแค่ 85,000 ปอนด์เท่านั้นเองอะ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3.5 ล้านบาทซึ่งถูกมากๆนะครับซึ่งตอนนี้หมายความว่าถ้าเขาย้ายด้วยราคานี้จากที่แมนซิตี้โอ้โหแบบค่าตัวแบบคูณไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ ก็เลยทำให้ล็องเนี่ยได้ตัวไปนะครับตอนย้ายมาอยู่ล็องเนี่ยคูซานอฟก็อายุได้19ปีนะครับแล้วก็ทำให้ส่วนสูงเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง7เซนเลยนะจากที่ตอนแรกเขาสูงประมาณ179ใช่ไหมก็กระโดดขึ้นเป็น186เลย ก็เลยทำให้ ส่วนสูงของเขาประมาณนี้ก็โอเคนะสำหรับการเล่นเซนเตอร์นะเพราะว่าจริงๆสไตล์ของเขามีความดุดันอยู่แล้วแต่พอมันได้เพิ่มเรื่องของส่วนสูงเข้าไปสรีระเข้าไปก็เลยทำให้เฮ้ยเขาแข็งแกร่งขึ้นไปอีกอ่ะ เริ่มแรกก็ปกติครับก็ได้ไปเล่นในทีมชุดสำรองก่อนของล็องนะแต่ก็ไม่กี่สัปดาห์ครับ ฟอร์มเนี่ยเข้าไปเข้าตาทางด้านวิลสตีลกุนซือของล็องนะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสขึ้นไปชุดใหญ่ ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมลีกเอิง9เกมในซีซั่นแรกนะแล้วก็หลังจากนั้น ปี 2024-2025 เนี่ยเขามีโอกาสลงเล่นในลีกเอิงตั้งแต่ช่วงออกสตาร์ทซีซั่นเลยแล้วก็เป็นตัวหลักของทีมเลย11ตัวจริงนี่คือต้องมีเขาแน่นอน ถ้าใครยังนึกไม่ออกว่า สไตล์การเล่นของคูซานอฟเนี่ยเป็นแบบไหนนะคูซานอฟเนี่ยจะเป็นนักเตะที่สไตล์การเล่นแบบพุ่งชน วิ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้แบบตั้งแต่จังหวะแรกเลยประกบแบบชิดตัวติดตัวเลยแบบ ติดกัดไม่ปล่อยเลยประมาณนี้นะพูดง่ายๆคือเป็นตัวเข้าชนก่อนเซนเตอร์ปกติก็จะมีตัวชนก่อนใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวรองซึ่งตอนนี้แมนซิตี้อ่ะที่เราเห็นกันน่ะก็จะมีแต่บอลเชิงพูดง่ายๆคือเนี่ยเป็นกองหลังตัวเชิงดีอาร์สสโตนหรืออาเคหรือแม้กระทั่งอาคันยี่นะฮะก็จะเป็นทรงนี้ คือคูซานอฟก็จะมาเติมเต็มในส่วนของตรงนี้เพราะว่าสไตล์การเล่นของเขาอะดุดันแล้วก็แบบ เข้าแบบถ้าใครนึกภาพไม่ออกก็มีการเปรียบเปยนะว่าให้มองดูเนวันดาวิดิช ประมาณนั้นเลยนะ ว่าเอ้ยเขาเล่นสไตล์คล้ายกันแต่ในด้วยรูปแบบการเล่นของเขาแบบนี้เป็นเรื่องแปลกนะครับที่ตามสถิติแล้วเขาไม่เคยมีแบบเล่นนอกเกม แล้วก็แบบเล่นไม่ดีอ่ะ ทั้งที่แบบควรจะต้องเป็นแบบบู๊ดุดันใช่ไหมควรจะแบบมีนอกเกมนู่นนั่นนี่อ่ะแต่ไม่ค่อยมีนะ ก็เราก็เลยทำให้เห็นว่าเขาก็เป็นนักบอลที่ค่อนข้างมีคุณภาพนะเล่นในเกมเท่านั้นมีจังหวะที่เข้าเสียบสกัดก็เฉพาะในเกมอะไรประมาณนี้ และด้วยความแบบแข็งแกร่งของเขาอ่ะด้วยร่างกายที่แบบแข็งแกร่งขึ้นนะครับตามอายุอ่ะแล้วก็นี่คือเขาอายุแค่ 19-20 เองนะแล้วก็ผมว่าเขาน่าจะพัฒนาได้อีกอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาเป็นจุดเด่นเขาคือความเร็วของเขาเนี่ยเขาเคยถูกบันทึกไว้ว่าเขาวิ่งเร็ว37 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ ถือว่าเร็วมากๆนะครับสถิติของยูเซฟโบเนี่ย ในการวิ่งของเขาคือ 37.58 สถิติโลกอะนะ ดูดิเร็วปะล่ะก็เลยทำให้แบบสไตล์ของเขาพูดง่ายๆว่าเป็นตัวชนน่ะแบบว่าเข้าก่อนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันน่าจะเข้ากับแผนของเป๊ปที่ต้องการกองหลังแบบนี้นะแต่ก็ทั้งนี้นั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูนะครับว่าเฮ้ยเขาจะได้ลงมาเล่นเลยไหมหรือว่าต้องรอโอกาสก่อนเพราะว่าการปรับตัวเป็นเรื่องสำคัญมากเขามาก็1เรื่องภาษา2เรื่องของการแบบอาจจะมาพัฒนาเรื่องของการเปิดบอลให้เข้ากับสไตล์ฟุตบอลอังกฤษอ่ะเพราะว่าจากลีกเอิงมาพรีเมียร์ลีกเนี่ยโอ้โหมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับไอ้ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่เป๊ปก็ต้องมาแบบ ฝึกมาแบบ ใส่รายละเอียดนะเกี่ยวกับบอลอังกฤษให้เยอะแล้วก็อย่างที่ผมบอกในเรื่องของภาษาก็ต้องแบบปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนๆให้เร็วนะฮะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญน่ะจาก2024-2025 ที่เราเห็นกันน่ะเขาเล่นกองหลังฝั่งซ้ายนะซึ่งมันจะเข้ากับแผนของเป๊ปพอดีซึ่งตอนนี้รูเบน ดิอาสก็เล่นประการหลังฝั่งขวาถ้ามันจะเข้ามาก็เล่นฝั่งซ้ายฝั่งขวาพอดีแล้วก็มีตัวชนตัวหนึ่งตัวรองตัวหนึ่งพอดี อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าเฮ้ยเป๊ปจะให้โอกาสลงเล่นเลยไหมถ้าลงเล่นเลยแล้วก็แบบได้เล่นผมว่าก็น่าจะเข้ากับแผนของแมนซิตี้ได้ดีเลยทีเดียวนะแผนหนึ่งเลยที่เป๊ปอยากจะได้คือแบบเขาอยากจัดการกับตัวรุกฝั่งตรงข้ามก่อนเป็นตัวเบรกก่อนนะเพราะตอนนี้แมนซิตี้อาจจะแบบพอไม่มีโรดี้ที่จะเบรก ไม่มีตรงกลางที่แบบ มีความเร็วมีแบบแรงปะทะเพราะว่ากองกลางแมนซิตี้ชุดนี้ก็ต้องยอมรับว่าอายุเยอะกันแล้วอ่ะพูดง่ายๆทั้งเควินเดอบรอยน์ เบร์นาโดซิลวาหรือแม้กระทั่งโรดี้เองนะถ้าไม่ได้รับอาการบาดเจ็บ ก็มีอายุเยอะแล้วเพราะถ้าเกิดได้คูซานอฟเข้าไปอ่ะมันก็เหมือนกับเป็นตัวเบรกก่อนไม่ให้แบบ เกมรุกของฝ่ายตรงข้ามอ่ะทำได้รวดเร็วเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูกันว่าเฮ้ยเขาเนี่ยจะ มีโอกาสได้สัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อไหร่นะครับมีโอกาสที่จะได้เล่นร่วมกับทีมเมื่อไหร่ผมว่า ด้วยสไตล์การเล่นของเขาอะ ไม่ช้าไม่นานเนี่ยน่าจะได้มีโอกาสได้ลงเล่นนะและอย่าลืมนะครับตอนนี้เขามีอายุเพียง 20 ปีนะถือว่าเป็นก้าวกระโดด ในชีวิตของเขาเลยครับตั้งแต่เล่นในลีกบ้านเกิด จนมาไปเล่นเบลารุส แล้วก็มาล็องส์คือปีต่อปีแหละ18 ยัน 20 อ่ะนี่คือช่วงเวลา 3 ปีที่โอ้โหชีวิตกราฟชีวิตเขาก็โดดพุ่งขึ้นสูงมากนะแล้วก็ย้ายมาแมนซิตี้ทีมล่าสุดครับด้วยค่าตัวมหาศาลถึง 33 ล้านปอนด์ ใส่เบอร์ 45 นะอย่าลืมใครไปดูก็ดูเลยนักเตะที่ใส่เบอร์ 45 เนี่ยคูซานอฟเนี่ยนักเตะเอเชียของเรานะเราก็ให้กำลังใจเขานะครับว่าเขาจะเอาตัวรอดกับพรีเมียร์ลีกได้ไหมนะก็ให้กำลังใจกันไปครับสำหรับนักเตะเอเชียของเรานะประมาณนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องทนวยลูกหนังด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับคูซานอฟสุดยอด